Romi แปรงอาบน้ำสุดฮิตใครมีรับรองผิวสวยแน่นอน ตัวนี้นะคะเป็นแปรงอาบน้ำไฟฟ้า มีหกหัวให้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นหัวนวด หัวสครับผิว หัวขัดส้นเท้า หัวซิลิโคน หัวแปรงขัดผิวนะคะ ใครที่อยากมีผิวสวยเนี่ย แนะนำใช้แปรงตัวนี้ได้เลยค่ะ ตัวแปรงนะคะใช้งานง่ายมากๆ แค่ประกอบหัวก็คือใช้งานได้เลยแถมขนแปรงนะคะก็คือนุ่มมาก นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองประกอบให้ดูกัน เลือกหัวแปรงมานะคะ ใส่ให้ตรงล็อกนะคะ นี่ค่ะ เมื่อตรงล็อกแล้วนะคะ ก็เปิดปุ่มใช้งานได้เลยค่ะ กดค้างนะคะ กดค้างเรียบร้อยนะคะ ก็คือแปรงใช้งานได้เลย ตัวขนแปรงนี่คือนุ่มมากๆ สามารถนำมาขัดผิวโดยที่ไม่ต้องโดนน้ำได้เลยนะคะ ดูนะคะ ไม่มีรอยแดงเลย ใครใช้แล้วนะคะ ผิวสวยแน่นอน กดตะกร้าได้เลยค่ะ